สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้ครับผมพาพี่น้องมาเข้าป่า หาเลาะเบิ่งเห็ด เผาะครับพี่น้อง นี่แหละครับผมบรรยากาศ ในป่าเฮา มีคนเก็บไว้นะครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บ่หลายปานใด เราเบิ่งว่าเฮาสิได้เห็ดบ่ มื้อนี้คนบ่หลายปานใดครับลองมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งว่าสิมีเห็ดให้เฮาได้ป่นอีกบ่พี่น้อง นี่แหละครับผม ไปครับไปลุยกันบัดนี้ ดอกน้อยครับนั่น นี่ครับผม คนหาคู่มือนะครับพี่น้องอย่างที่บอกอะ มือคนหลายเนี่ยคนหน่อยเนี่ยครับผม ปะปนกันไป ครับพี่น้องมองนี่ อยู่เป็นหมู่เลย <laughs> ซ้ำนี่ก็ถือว่าเป็นหมู่แล้วครับ นี่ครับพี่น้องดวง นี่ครับผม เห็ดเผาะ นี่หนึ่งดอกครับ นี่ ครับผม ครับ เห็นกันชัดๆไกลๆเลยพี่น้องเนี่ยปั๊บนี่ สัตว์มื่นขาครับพี่น้อง นี่ครับผม ปั๊บ นี่ครับ ปั๊บ ดอกนี้น้อยไปครับ นี่ดอกนี้ นี่ครับผม นี่ครับผม อยู่ในก่อ ปุ๊ดนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ เรียบร้อยครับ พี่น้องมึง กดโตเต็มเลย ครับผม สองดอกครับผม คืออยู่หมดหลายวันพี่น้อง ครับผม หนึ่งครับ หม่องนี้สี่ครับผม นี่ครับ หายากอยู่เด้ครับพี่น้อง มันหมุนนำกอเพ็ก มันสิหมุนอยู่นำกอเพ็กพี่น้อง เห็ด หายาก นี่ครับผม นี่อีกหนึ่งดอกเห็นแล้ว มาแล้วครับ สั่งอย่างเดียวพี่น้อง คือยุง ยุงหลายแฮง ยุงหลายอีหลี วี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 อยู่ครับ ยุงหยังมาหลาย ในป่านะครับพี่น้อง คันฝนอันนี้เนี่ยมันยุงหลายตัว พ้อหมู่ใหญ่ๆ บ่ พ้อแต่หมู่น้อยๆ <laughs> ครับ คนหามีคู่มื้อเด้อครับพี่น้อง ป่าเนี่ย สี่ดอกครับ ครับยังมี เขาเจ้าหาอยู่ฝั่งนั้นพุ่น <laughs> ยังมีคนหาหลายคือกันอยู่เลยครับแต่ว่าบ่หลายคือช่วงแรกๆมีคู่มือครับพี่น้อง บ้านนั้นบ้านนี้เนี่ยมา ละแวกใกล้ๆคิดว่านะครับพี่น้อง <laughs> หาต่อไปเฮาพี่น้องเฮาสิได้พบปนบ่ ได้พบปนบ่ มีสองฝูงมีบ่ล่ะ พี่น้องนี่ มาเห็นดอกเดียวพี่น้อง บ่มีหมู่มัน มีดอกเดียวเสยวะ <laughs> พี่น้องเบิ่งมองนี่ผมเหยียบกับระเบิด เคี้ยออกแตกเปาะรถนี่ครับผมเหยียบเสียดาย ดอกใหญ่ๆเลย นี่ครับผม ดอกนี้เหยียบ นี่ ดอกหน่อย เคียบออกเลย มันบ่เห็นนะครับพี่น้อง มันเหยียบจมูกว่ามันเห็ดแตกเปาะเลยเสียดายว่ะ ชั่วสิหาเด็ดแต่ละดอก เคลียร์ไปเคลียร์มาแตกเปาะนะพี่น้อง นี่ครับผม ใส่เคลียร์เลยโอ้ดอกหน่อยๆนี่ครับผม หน่อยๆมันคือกันหน่อยโพด นะโยนไว้นี่สิใหญ่บ่พี่น้อง พี่น้อง เคลียร์ไปเคลียร์มานี่ครับ มันเป็น นี่ ฝนมันสะล่างครับพี่น้องเพราะฝน มันมากองกันอยู่หม่อง สีมิเนียครับต้องเคี่ยว ใช้วิธีการเคลียร์ครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผม เป็นขี้หินเงียครับ มันมากองร่วมกันอยู่บัด นี่แหละผมเคลียร์ผมถอยเหยียบครับ ไม่เห็น โอ้จุดนี้ได้ซ้ำนี่ครับพี่น้อง จุดละ4-5 ดอกก็พอเลยเด้ แบบนี้ ได้การเลย เคลียร์มันกันพี่น้อง พี่น้องใต้ใบตองนี่มีหยังนี่ครับผมเขียนโม่ สองดอกครับพี่น้อง สองดอก ไปพี่น้องไปเบิ่งเขาเจ้าได้หลายบ่ ได้หลายบ่ครับ ขอเบิ่งเนี่ย
โอ้ยมันเป็นเห็ดซะล่ะ เนี่ยเจ้ายังเหมือนยังเหมือนกัน
ทั้งผักทั้งเห็ดบ่ ไหนผมเบิ่งนะ
นี่เฮ็ดหยังนอแต่ ที่มันอยู่ปนๆกัน
โอ้นี่ครับ
มาทายหยังนอจ้ะ
มาถ่ายคนเก็บเห็ดนี่แหละ
โอ้
นี่ครับพี่น้อง มาอีกแล้ว อยู่แต่ละดอกครับเป็นเปลี่ยน <laughs> บ่อยู่หลาย นั่นนี่พี่น้องผลงานเฮา ได้ปนหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง เห็ดเผาะหนังเนาะ นี่แหละครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮา <laughs> ลองเข้าป่ามาหาเห็ดอีกรอบนะครับพี่น้อง น้องหลายคนว่าลองมาหาเบิ่งอีกรอบให้เบิ่งนะ จัดให้ครับพี่น้อง คนหาคู่มือครับพี่น้องเห็ดเกิดบ่ทันคนครับ คนหลายก็เห็ดเอ้า พอได้อยู่ได้กินนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ของแสบของดี พี่น้องนี่ผลงานเฮาครับ ได้ พออยู่พอกินอยู่ครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับผมจังบ่พลาดคลิป ต่อไปสิไม่ยังกับทารุณทาเบิงน้ำกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ